<laughs> พี่น้องสวัสดีพี่น้องป้องปายสุขุทุกคน นอนตื่นขึ้นตาตูบตาบวม นอนตื่นขึ้นพ่อใหญ่ก็ลุกขึ้นมาตัดหญ้า อยู่บนก็ได้ถ้วยแก้ว ได้ถ้วยแก้วก็ลงมาหาบัก แอปเปิ้ลสันตัวบาทนี่ แก้วเหนียวพี่น้อง ใส่หยังใส่พริกป่นใส่ชูรสน้ำปลาใส่ พริกป่น รสดีน้อยหนึ่ง พ่อใหญ่ตัดหญ้า เห็ดสดๆตัวละแอปเปิ้ลน่ะ ไม่มีกับวนวนกันเห็นเฮามา ลงมาข้างล่างเพิ่นมีหมู่ เพิ่นมีหมู่เพิ่นก็ลงมาแล่นหน้าแล่นหลัง สิเข้าไปข้างในแล้วเข้าไปแล้วพี่น้อง หิวสิได้บุเนี่ย ฝนมันตกดี ฝนตกดีหญ้าเกิดแล้วเร็วพี่น้องหญ้าปงเร็ว ตัดได้ทีละเทื่อณตอนนี้บ่าย 3อยู่นี่ มื้อนี้จะบนฉี่ข้าน บ่ไปเก็บฮอดหมากลาดเบอร์รี่บ่ หมากลาดเบอร์รี่แดงเต็มอยู่บ่ไปเก็บเลยมื้อนี้ บักแอปเปิ้ลบ้านนั่นโลนขับที่ดินอยู่พี่น้อง พวกเขาเจ้ามันเขาเจ้าก็เฮ็ดพายเด้ เฮ็ดพายแอปเปิ้ล เขาเจ้าเอามา ปอกเปลือก มาปอกเปลือกแล้วก็มาหั่นหั่นหั่นแล้วก็ เอาใส่เครื่องบด ใส่เครื่องปั่น ปั่นละเอียดแล้วก็เอามากวน เห็ดแยมเห็ดไผ่ไหม ไผ่แอปเปิล แต่ว่าต้นนั้นของเพิ่นมันเป็นตะเห็ดอยู่มันเป็นเนื้อปุยๆยังไงวะ หน่วยใหญ่เขียวเขียว ล้นเต็มขี้ดินยัง อันนี้มันบ่มีโตเก็บ เอาไปทิ้งพี่น้อง มันตัดแล้วมันก็เป็นก้อนเหียน้ำก้นพ่อใหญ่แล้วก็เอาไอ้ ขาดมือเสียน่ะเหียน้ำก้นเอา นี่ กินอิ่มแล้วมาเลียปากเลียขนรวบรวบออกมา เปรี้ยวหวานอมเปรี้ยวอมหวาน เริ่มจะมีรสหวานแล้ว ตอนมันนังน้อยอยู่นะมันขมเด้พี่น้องมันฝาดมันขม พอมันเริ่มแก่มันก็สิมีรสส้มขึ้นมา รสส้ม ส้มฝาดขมแล้วก็มาจากขมฝาดมาเป็น เปรี้ยวหวาน เมื่อมัน พันธุ์ของพ่อใหญ่นี่เนื้อแน่น ยายบลเฮ็ด แจ่วเหนียวเด้พี่น้อง นั่งเป็นกำลังใจให้พ่อเพิ่น มี กุชชี่นี่บ่อยู่ดอก แมวสองตัวสิเป็นนิสัยคล้ายๆแมวยายบุญเลย คือคันเลอกับอันอิชิอ่ะ อิชินี่สิกินแล้วนอนเป็นแมวตัวผู้อ่ะ แต่คันเลอนี่กินแล้วไปเที่ยว บ่หิวจะบ่กลับเข้าบ้านเลยคันเลอก็ได้หาจับนกจับหนูไป ยายบลกินผัก กินผักกินผลไม้กินกล้วยกินหยังดีถ่ายง่ายพี่น้องแต่ก่อนยายบลเป็นคนถ่ายยากเด้ มาอยู่บ้านพ่อใหญ่ถ่ายยาก ที่อยู่บ้านเฮาอะกินกาแฟยามมื้อเช้าถ่ายเลย แต่มารอบนี้ถ่ายง่าย หมู่บ้านสวยแล้ว เลี้ยงฟืน พ่อใหญ่เป็นผู้พายบนเป็นผู้เลี้ยง มันไม่แดด ครึ้มแล้วก็ลม บ่มีฝนบ่มีแดดบ่มีฝน ครึ้มลมแค่นั้น ตำก็แซ่บดีพี่น้อง ตำใส่พริกใส่กระเทียม น้ำปลาร้าหยอด ชูรสน้ำตาลใส่จักหน่อย เอาละพอสองหน่วย สุดยอด เป็นไงรถตัดเป็นทีแล้วนะ เดี๋ยวบนเปียวนั่นชาติมากวาดต่อเลยคนพี่น้อง
Deep in the shadows, I know it's hard to put one foot in front of the other. Ah, so far as the echo, where do we start? You can learn to discover a million stars. Here in the shadows, I know you're scared. Take my hand together, we'll make a stand. We've got to fight to find a way. Dare to fall to find out what to say. No more hate. Just admit that you're just afraid.
Time to let go of all your fears and pride. Stand up beside me, don't you hide. We can build a better place if we can just find a way. Then we can live a better day. Rise from the ashes, from the anger, from the war. Let's come together, lift your spirit for the cause. We should be equal, should be living free. All together, one and all, let's build a dream.